วันนี้นะคะก็จะทำอะไรนะคะ
น้ำตกเนื้อ
น้ำตกเนื้อเหรอนะคะ ก็เอาเนื้อของเรานะคะ มาอบในเตาอบนะคะ ไม่มีเตาย่างก็ใช้เตาอบแทนนะคะ เราไม่เคยอบเนื้อย่างเนื้อในนี้เลยนะคะ เรามีแต่หน้ากระทะ ก็ใช้ไฟที่ 250 องศานะคะ บนล่างนะคะ ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ แนะนำถ้าอบพวกเนื้อเนี่ยมันจะมีพวกไขมันที่ละลายลงมา ให้ใช้ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ วางไว้ข้างหน่อย นะคะ ก็ลูกอีสานนะคะ ลูกอีสานขนานแท้ เราจะทำส้มตำเขาไม่ขูดนะคะ เขาจะต้องสับ นะคะ เพราะฉะนั้นเราสับไม่เป็นค่ะ <laughs> เราเป็นสะใภ้อีสานนะคะ เวลากินอาหารอีสานเราก็ต้องให้ลูกอีสานขนานแท้ทำ นะคะ วันนี้เราเป็นคนถือกล้อง เสร็จแล้วเนื้อเสร็จแล้วค่ะ ประมาณ 20 นาทีแค่นั้นเองค่ะ เหลืออีก 10 นาที เพราะเรากดไว้ประมาณ 30 นาทีที่ไฟ 225 องศา ไม่ได้หมักอะไรก่อนใช่ไหมเนื้อ ปกติเขาหมักกันไหม เอาเหรอ นึกว่าเขาต้องหมักอะไร หนังกำลังดีเลยนะคะ น้ำตกนะคะ จะต้อง
ช้อนอะไรช้อนอะไร
ก็นี่ไง นะคะ ปลาร้า นะคะ น้ำตาลนิดนึง ต้องคนกับแก๊สไปด้วยนะคะต้องคนกันไป มะนาว ชิม เป็นไงมั่ง บ้านเราไม่ได้ใส่ผงชูรสนะ จะเป็นลูกอีสานไม่แท้ก็ตรงนี้แหละ <laughs> ลูกอีสานแท้เราต้องใส่ผงชูรสแต่บ้านเราพอดีไม่มีนะคะไม่มีผงชูรส
โอเคเอาจารย์มา
อันดับแรกเลยก็คือตำกระเทียมกับพริก นะคะ น้ำตาลมะพร้าวจากเมืองเพชรนะคะ มะพร้าวแท้จากเมืองเพชรเลย แล้วก็มะเขือเทศนะคะ น้ำปลาใส่แล้วกดไม่ทันพอดีเมื่อกี้มือไปโดน แล้วก็ ปลาร้า ใส่มะละกอนะคะ ก็หอยดอง ชิม โอเคอย่าง ใส่ปลาร้าอีกหน่อยนะคะ
จานเนี่ย
พอปะล่ะ
น่าจะ
ไม่พอก็จานอื่นมาใส่ เทเสิร์ฟ ง่ายๆค่ะกับข้าวของเราวันนี้นะคะ แค่นี้เอง ไม่มีอะไรมาก กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ได้แล้วค่ะ